<laughs> ตะโก้ว่าไงครับเพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้ครับผม All New 2.5 Z Highlander ยกสูง ปี 2015 ครับผม รถบ้านเดิมๆ เบิ้ลตัดเล็กน้อย มาครับคัมซีหลบป้าย ปลายท่อไทเทเนียมหล่อๆยกสูงแบบนี้จัดทรงแม็ก TE 37 งวดผ่อนเริ่มต้น 7,000 บาทครับพี่น้อง ภายนงภายในเดิมหมดครับผม รถบ้านเครื่องเดิมๆนะครับ ภายนงภายในสวยกริบ ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียว ฟรีภาษี ฟรีพรบ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอนเฮ็ดสัญญาฮอดบ้าน ส่งรถฟรีฮอดบ้านกับเสี่ยยะครับผม เบิ้งห้องเครื่องรถครับผม หน้าเดิมเครื่องเดิมครับผม สวยกริบ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ มาร์คชอล์กแต้มสีอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมๆ แอร์โฟซิ่งหลอกนะครับผม ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS หน้าเดิมเพจเดิมนะครับ สติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบ กับ All New Isuzu D-Max 2.5 Z Highlander ยกสูงหล่อๆคันนี้รถบ้านเดิมๆ สวยๆ ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรใบเดียวออกรถจบ 0 บาท 599,000 เอาส่วนลดไป 20,000 เหลือขาย 579,000 บาท รับดอกเบี้ย 0% 12 เดือน ปีแรกผ่อน 7,000 หลังจากนั้นงวดผ่อน 11,000 บาท FC มัก FC ชอบ พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋วมาเด้อ เดี๋ยวเสี่ยยะสิแจกเสื้อ FC แฟนเพจไปให้เด้อครับผม แจ๋ว